ณสถานีตำรวจ Brookhaven 7 วันต่อมา เอ้ย เออ เฮ้ยเราต้องรีบไปเราต้องรีบไป
งั้นพี่ฝนไม่คอยแล้วนะ
มาแล้วตามหลังมาแล้วนั่นไง
มาแล้วเหรอ มาแล้วโอ้ก็ตามแล้วโอ้แย่แย่แย่
เราต้องปีนบันไดเอ้ยพี่เอกโดนจับ
ปีนขึ้นมาได้หรอ
เอ้ยไม่เฮ้ย เฮ้ยพี่ฝน เอ้ย
พี่เอก
พี่เอกนอนหลับไปเมื่อกี้อะแล้วพี่เอกฝันร้าย
พี่ฝนก็ฝันร้ายเหมือนกัน
โอ้พี่ฝนฝันว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าพี่เอกฝันว่าพี่เอกอะไปติดคุกที่มันมืดมากๆเลยนะ
โอ้จริงเหรอพี่ฝนก็ฝันประมาณนั้นเหมือนกันพี่ฝนเจอตำรวจอะที่มันมีหัวเป็นไซเรนปีป่อปีป่อด้วยอะ
ใช่ เฮ้ยทำไมเป็นคนเดียวกันเลยอะ
โอ้ มันน่ากลัวมากเลยอะพี่เอก
ใช่ มันวิ่งตามมาแล้วมันก็จับทุกคนน่ะลากลงไปกลับไปขังไว้เหมือนเดิม
แล้วที่สำคัญอะพี่ฝนเจอแม่ครัวปีศาจด้วย
โอ้พี่เอกก็เจอเหมือนกันน่ะตกใจหมดเลยอะ
พี่เอกพี่ฝนไม่อยากอยู่ในคุกแล้วว่า
โอ้พี่เอกว่าเราติดคุกในเนี้ยมันนานไปหลายวันแล้วนะ
เราหาทางออกกันเถอะนะ
พี่เอกว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแหละพี่ฝน
ใช่แล้ว
เดี๋ยว
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมพี่เอกจอร์จคิดได้นะเพื่อนของพี่เอกกับน้องสาวของพี่ฝนน่ะช่วยพวกเราได้หรือเปล่าอ่ะ
เอมมี่เหรอ
จริงด้วยสิพี่เอกเอมมี่น่าจะช่วยเราได้นะ
เฮ้ยอย่างนี้เราก็มีทางแล้วสิพี่ฝนว่าแต่ว่าเราจะติดต่อเขายังไงดีอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกพี่ฝนคิดออกแล้วเดี๋ยวพี่ฝนน่ะจะเรียกคุณตำรวจมาแล้วขอใช้โทรศัพท์โทรไปหาเอมมี่ได้ไหมอ่ะ
ได้เลยมันเป็นความคิดที่ดีมากๆเลย
เฮ้ยเราน่าจะออกไปจากที่นี่ได้มาเรามาเริ่มแผนการลับกันเลยดีกว่า
<laughs> นั่นไงคุณตำรวจเขากำลังนั่งพิมพ์งานอยู่ตรงนั้นน่ะพี่ฝนไปจัดการเลยเดี๋ยวพี่เอกจะแอบอยู่ข้างๆก่อนนะ
ได้ คุณตำรวจขาคุณตำรวจขา มีอะไร คุณตำรวจไปไหนแล้วล่ะ คุณตำรวจขา ว่าไง มีอะไรเหรอ คือว่าหนูอะค่ะอยากจะโทรไปหาน้องสาวเพราะว่าคิดถึงพ่อกับแม่ไม่รู้ว่าท่านเป็นยังไงบ้างได้ไหมคะ เฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้หรอกนะแต่ว่า เห็นว่าสวยก็ได้ก็ได้
เฮ้ยตำรวจอะไรเนี่ย <laughs> โอ้มีการเช็คโทรศัพท์ก่อนด้วย
โอ้ดีจังเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณตำรวจได้มาแล้วพี่เอกดูสิเราได้โทรศัพท์ของคุณตำรวจมาแล้วล่ะเดี๋ยวขอเซลฟี่ถ่ายรูปก่อนนะ
แล้วพี่ฝน จะเซลฟี่ทำไม โทรไปหาเอมมี่
เอ้า มันเคยชินโอเค
ปะโต
เดี๋ยวกดโทรไปหาเอมมี่ก่อน
คนอะไรหน้าสิวหน้าขวานยังจะเซลฟี่อีก
ฮัลโหล ฮัลโหล เอมมี่ เอมมี่นี่พี่ฝนเอง อะไรนะพี่ฝนเหรออุ้ยดีใจจังเลย ได้โทรหาพี่ฝนเอ้าแล้วเดี๋ยวก่อน พี่ฝนเอาโทรศัพท์มาจากไหนติดคุกอยู่ไม่ใช่หรอ ก็ใช่นะสิเอมมี่ เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยคือว่าพี่ฝนน่ะไม่อยากจะอยู่ในคุกแล้วขอความช่วยเหลือหน่อยนะพรุ่งนี้เอาของที่เรารู้กันอยู่เอามาให้พี่ฝนกับพี่เอกหน่อยได้ไหม ก็ได้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้เอมมี่กำลังช้อปปิ้งอยู่แต่ว่าความสัมพันธ์ของพี่น้องต้องมาก่อนเอมมี่จะเตรียมตัวนะ โอเคเอมมี่ขอบใจมากนะ
โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะพี่ฝน เอาโทรศัพท์คืนคุณตำรวจไป
ขอเซลฟี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ยังจะเซลฟี่อีกเหรอ
<laughs>
<laughs> ดู
โอเคคืนตำรวจอ่ะคุณตำรวจขาขอบคุณมากๆนะคะ เฮ้ยแค่นี้นะเป็นไงล่ะพ่อแม่ก็สบายดีค่ะขอบคุณคุณตำรวจที่เป็นห่วงมากๆนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวฉันไปทำงานก่อนก็แล้วกันนะ
เฮ้ยมองมาทำไม <laughs> โหเรียบร้อยไหมพี่ฝน
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่เอกเรียบร้อยเฮ้ยค่อยชื่นใจหน่อยเฮ้ยเห็นไหมล่ะพี่ฝนพี่เอกในที่สุดพวกเราก็หาทางออกจากคุกได้แล้วนะ
เออจอร์จนี่คิดได้ดีเหลือเกิน
สุดยอดปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวฉันจะพาออกไปกินไอติมแล้วก็ไปเลี้ยงปลาทูข้างนอกก็แล้วกันนะ
เหมียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยสถานีตำรวจ นี่สินะที่พี่ฝนกับพี่เอกอยู่ เอาเป็นว่าเราไปถามคุณตำรวจก่อนดีกว่าชักเริ่มไม่มั่นใจ คุณตำรวจขาคุณตำรวจ
เอาว่ายังไงล่ะแม่หนู
คือว่าที่นี่คือสถานีตำรวจที่พี่ฝนกับพี่เอกเขาโดนจับมาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอเช็ครายละเอียดดูก่อนนะป๊อกแป๊ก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  อ๋อมีอยู่2คนนะเป็นผู้ต้องหาในคดีปล้นธนาคาร
ก็นั่นแหละค่ะน่าจะเป็นสองคนนี้คือว่า
มีอะไรล่ะเนี่ยฮะ
คือหนูเอาข้าวมาให้พี่เขาสองคนนะคะ
แต่ตอนนี้มันเลยเวลาเยี่ยมแล้วนะ
อื งั้นหนูฝากเอาไว้ให้ได้ไหมคะหรือว่ายังไงดีอะคะคุณตำรวจเขาก็น่าจะหิวนะ
โอเคก็ คุณตำรวจเห็นกับแม่หนูนะที่เป็นเด็กน่ารักเดี๋ยวคุณตำรวจให้แม่หนูเนี่ย เอาอาหารเนี่ยเข้าไปให้ผู้ต้องหาข้างในเลยละกันนี่เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อยู่ห้องที่2นะจ๊ะ
เฮ้ย ค่อยโล่งใจหน่อยขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วรีบออกมาล่ะ
อุ้ยเอมมี่ โห ขอบใจมากเลยนะเดี๋ยวพี่ฝนขอรับแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ไว้กินกับพี่เอกก็แล้วกัน
ดีมากเลยน้องรัก เอามานี่เร็วๆเข้า
นี่ได้มาแล้วพี่เอก
โอ้โหสุดยอดไปเลยเฮ้ย
โอ้สุดยอดมากเอาล่ะตอนนี้เรามากินกันดีกว่า
<laughs> โอเคโอเคพี่ฝน เราไปหลบข้างหลังตรงนั้นกันดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ไป ไอ้พี่ฝนในที่สุดเราก็ได้มาแกะดูซิว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะพี่เอกแกะเลย
โอเคเอ้ยเอ้
เฮ้ยเอาพี่เอกแล้วเราจะไปไขตรงไหนอะ
ย นี่ไงข้างบนนั่นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยตำรวจมาตำรวจมา
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไหนข้างบนไหน
ข้างบนนั่นไง
โอ้ หน้าเหรอโอ้โหพี่ฝนน่อนมองอยู่ตั้งนานนึกว่าช่องอะไร
ใช นั่นแหละเราจะหนีออกไปช่องนั้นแหละ
เอาเลยแล้วกันอย่ารอช้ารีบไปรีบไป
โอเคเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าไป
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวพี่ฝนดูตำรวจให้ก่อนนะ
ให้ดูตำรวจเหรอ
ใช่ถ้าพี่ฝนไม่ดูตำรวจเนี่ยพี่เอกก็จะขึ้นไปไขไม่ได้ไง
เฮ้ยคุณตำรวจเขากำลังกินกาแฟกินโดนัทอยู่เอาเลยพี่เอก
จริงนะ
เออจริงๆเอาเลยเอาเลย
โอเค งานนี้แล้วก็เราได้หนีออกไปแน่นอน
ขายยังขายยัง
เชื่อมือพี่เอกแป๊บหนึ่งพี่เอกกำลังไขอยู่
เฮ้ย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 โอ้โหเดี๋ยวแอบก่อนแอบก่อนแอบมองแอบมอง
<laughs>
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่ฝนไปดูที่หน้าประตูดิ
ก็ดูอยู่นี่ไงเล่า
พี่เอกกำลังไขอยู่เดี๋ยวก่อน
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนดูตำรวจพี่เอกพี่เอกก็ขายไปจอร์ดดูพี่เอกเอง
เออนี่พี่เอกไขได้2อันแล้วเร็ว มาไหมมาไหม
เร็วเข้าเร็วเข้าพี่เอกไม่มาไม่มา ขายได้ยังอะ
โอเค อันสุดท้ายแล้วมา
เหมือน ไปแล้วนะ
เรียบร้อยขึ้นมาเลย
เฮ้ยไปแล้วเร็วเร็ว มาแล้ว
เฮ้ยเราไขได้แล้ว
ทางนี้ทางนี้พี่เอก
โอเคกระโดดไปพี่ฝน
เฮ้ยโอเคพี่เอกเรากระโดดขึ้นมาบนฟ้าแล้วอะแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเบาเสียงหน่อยนะเพราะว่าตำรวจเขาอยู่ข้างล่างอะ
ใช่ในช่องแอร์อย่างเงี้ยมันลำบากเหมือนกันนะพี่ฝน
ใช่ใช่ใช่
ค่อยๆไป
โอเค พี่เอกตามมา
ไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมืดมากเลยอะ
นี่พี่เอกกำลังตามไปแป๊บนึงนะ
นี่ช่องนี้ไง นี่ดูดิ
เฮ้ยมันมีตำรวจอยู่ข้างล่างหยุดก่อนหยุดก่อน
ไหน อยู่ไหนอะ
นี่ไง
ตำรวจเหรอ
ใช่เขากำลังเช็คอะไรอยู่ไม่รู้เห็นมือไหม
โอ้เห็นนิดนึงนั่นไงโอ้โหนั่นไงหัวเหม่งเลยอะ
นี่ไงตะลุงหัวเม่งนี่เอง
หัวเหม่งเลย
ไปเรามาชิดฝั่งนี้กันดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
พี่เอกว่าเดี๋ยวเราต้องผ่านไปได้แน่ เฮ้ยพี่เอกหลุดเข้ามาในอะไรไม่รู้
ฮะ
เฮ้ยพี่ฝน
ฮะ เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
พี่เอก
มันติดในอะไรไม่รู้พี่ฝน
มันติดอะไรไม่รู้อะพี่เอกเมื่อกี้ลืมไปพี่ฝนลืมบอกไปว่าพี่ฝนอะแอบหยิบอันนี้มาด้วย
อะไรอ่ะ
ดูดินี่ไง
ไหนอ่ะ
ไฟฉาย
เอ้าพี่เอกก็หยิบมาเหมือนกัน
เฮ้ยเราเจอห้องอะ
เฮ้ยพี่เอกเข้าไฟฉายมาอีกอันเนี้ย
นี่ไงเราเจอห้องแห่งความลับ
ไหนอ่ะมันมีอะไรอยู่ด้วยเนี่ยพี่ฝน
เดี๋ยวขอหยิบก่อน
มันเหมือนห้องเก็บของธรรมดาเลยนี่ไงตู้เก็บเอกสารเก่า
เนี่ยมันมี เดี๋ยวก่อนเราเจอรูปภาพอะไรบางอย่างแต่ทำไมเขาจะต้องเอารูปภาพนี้เอ้ยดูเหมือนว่าจะเป็น FBI ด้วยนะ
FBI เหรอทำไมพี่ฝนตาดีแท้
เอามาไว้ในห้องแบบนี้แสดงว่ามันจะต้องมีเงื่อนงำอะไรแน่ๆเลยอะ
จริงเปล่า
แล้วตู้เก็บเอกสารทำไมมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย
ทำไมต้องเอามากองไว้บนหลังคาอย่างนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ฝนขอดูอะไรนิดนึงเฮ้ยพี่เอก
ว่าไง
พี่ฝนล้วงมือเข้าไปหยิบคีย์การ์ดอะไรมาได้ก็ไม่รู้
เฮ้ยการ์ดอะไรเนี่ยดูดิ
ดูดิ
การ์ดสีน้ำเงินนี่มันที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่เอก
เอาเป็นว่าเราต้องหนีออกไปจากตรงนี้ก่อนดีกว่า
โอ้ โอเคเดี๋ยวใช้ไฟฉาย
มันมีทางออกนะเมื่อกี้พี่เอกเห็นทางออกอยู่ทางเนี้ย
ได้คีย์การ์ด ทางไหนหรอพี่เอกนำไป
ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเก็บไฟฉายก่อนเดี๋ยวคนข้างนอกจะเห็นเรา
เดี๋ยว
ออกเลยได้ไหมอะ
เฮ้ย มืดพอดีเลย
จริงเปล่าพี่ฝน
เฮ้ยออกมาได้พี่เอก
เฮ้ยเอาเราออกมาแล้ว
เฮ้ย เอาออกมาแล้วเอายังไงเดีย
เราต้องวิ่งไปหาที่ซ่อนก่อน
เฮ้ย หลบข้ามกำแพงนี้ก่อน
นี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็ว
โอ้
โอ้โหแอบมองก่อนเฮ้ยไม่มีคนอะ
ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย
ไม่มีคนไม่มีคน
มันศูนย์เด็กเล็ก
ไม่มีคนพี่เอกเราไปฝั่งนู้นกันดีกว่าพี่เอกระหว่างที่เราจะไปโมเตลอะถ้าเราไปชุดนี้แล้วก็ เขาจะต้องจับเราส่งเข้าหาตำรวจแน่นอนเลยอะ
เอาไงดีอ่ะเราแวะ ฉกเสื้อแถวนี้ก่อนดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะตอนนี้ประมาณ 2:00 นน่าจะได้นะเอาเป็นว่า
อือหือ
เราไปหาเสื้อผ้าเปลี่ยนกันก่อนดีกว่า ปะ ทางนี้เร็วพี่ฝนเคยมา
จริงเปล่า
นี่ร้านนี้เลย
ดีนะไม่ค่อยมีคนเนี่ย
ไม่ค่อยมีคนประตูร้านเปิดพอดีเลยอะสงสัยเขาออกไปกินข้าวรอบดึกแล้วมั้ง
พี่เอกว่าไม่ใช่หรอกอาจจะกำลังจะปิดละมั้ง
เดี๋ยวหาเสื้อผ้าใส่ก่อน
โอเคเดี๋ยวพี่เอกไปเอาเสื้อผ้าใส่ก่อนนะ
โอเคพี่เอกพี่ฝน แต่งตัวเรียบร้อยแล้วอะ
โอเคพี่เอกก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็แวะไปที่โมเตลก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวดูลาดเราว่าเราจะทำยังไงกันต่อดี
ปะ ได้แล้วพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนกดปลดล็อกสะเดอกกรเรียบร้อยแล้วเราเข้าไปกันเถอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราแอบนี้ก่อนละกัน
ไปเร็ว โอ้ยเขายังชั่วหน่อยนะเดี๋ยวล็อกประตูก่อนโอ้ยเช้าพอดีเลยอะ
โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเราต้องแอบอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งดูลาดเรานะพี่ฝนนะ
ใช่พี่เอกพี่ฝนขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหมอะ
ได้งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเปิดดูข่าวก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะโทรไปจองตั๋วเครื่องบินเราจะหนีออกจากที่นี่กัน
ได้ โอเค
ฮัลโหลครับผมขอจองตั๋วเครื่องบินนะครับ2ที่ครับ อะไรนะ
เฮ้ย ค่อยยังชั่วหน่อย
ต้องรอพรุ่งนี้เหรอโห โอเคพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้
อะไรพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เฮ้ยเรียบร้อย เข้าห้องน้ำเสร็จละ
โหเอ้ย
กดชักโครกไม่ได้อีกเอ้าแย่แล้วเดี๋ยวพี่เอกเข้ามาต้องเหม็นแน่นอนเลย
พนักงานที่นี่ไม่ได้เรื่องเลยอะ
เฮ้ยเอาลืมล้างมือ ล้างมือเสร็จแล้วเฮ้ยค่อยยังชั่ว
พี่ฝน
ฮะอยู่ไหนอะ
มีเรื่อง
อะไรอะ
พนักงานที่เนี่ยเขาบอกว่าตั๋วเครื่องบินที่พี่เอกจองเนี่ยจะได้พรุ่งนี้แหละ
โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้ทำไมอะ
ต้องทำใจกันก่อนแล้วแหละอย่างเงี้ยนะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะต้องเปลี่ยนสีหน้าก่อน
ก็ไม่รู้สิ เดี๋ยวพี่เอกจะขอดูรายละเอียดก่อนนะ เฮ้ย แย่แล้วมันมีข่าวเราอะหนีออกจากคุกอะ
ข่าวอะไร โอ้ ทำไมข่าวไปเร็วจังเลยอะ
ใช่แล้วอะตำรวจเขาประกาศไง
โอ้แล้วเราจะหนีออกไปได้เหรอพี่เอก
พี่เอกว่าพี่เอกจะหนีออกไปให้ได้นะแต่ต้องรอพรุ่งนี้งั้นเราเก็บตัวเงียบๆอยู่ในนี้ก่อนละกัน
โอเค เฮ้ยงั้นพี่ฝนขอนอนพักสักงีบหนึ่งนะ
นอนไปก่อนเลย
โอ้ย
เฮ้พี่ฝนวันนี้เราจะเป็นอิสระกันแล้ว
จริงนะพี่เอกเห็นเมื่อวานอะโทรไปที่ airport อะเราไม่มีเครื่องไม่ใช่หรอ
มีแล้วไงขอนัดเป็นวันนี้แทนเพราะว่าเมื่อวานสภาพอากาศไม่ดีฝนมันตกเขาเลยไม่ขึ้นเครื่อง ไปพี่ฝนเราไปสู่อิสรภาพกันดีกว่า มาเร็ว
ฮึบ Oh my god
เฮ้ย
Oh my god
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
ไม่
I'm alone, I'm alright. It's so cold.